สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาทำ
ไม่จะมา
ปลาเผาที่เขื่อนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาปลา ปิ้งปลาเผาที่เขื่อนแต่ไม่บอกนะครับว่าเขื่อนอะไรครับ ไป จะไปงมปลากันไป
เอาร้านกูไป
ไหนล่ะ ร้านกูไปนั่งไหนล่ะ เอาไป
อะไรยังมั้ง
น้ำทำเนี่ย งมปลากันเถอะ ไป หาปลากันเถอะไป
บักไทย
โอ้บักมุดขมุด โอ้ยเด็ดเด็ดเด็ด โอ้มันเด็ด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  เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว โอ้ โอ้โอ้เด็ดเด็ดเด็ดโอ้ยเด็ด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  เฮ้ยฮึบโอ้ฮึบเฮ้ย ฮึบ ฮึบ ได้แล้วได้แล้วฮึบ ฮึบลงใส่ในเสือ ไป ได้แล้วได้แล้ว ฮึบฮึบฮึบ โอ้เด็ดเด็ดเด็ด ไปแล้ว ตะกร้ามาไหมตะกร้าตะกร้ามาไหมตะกร้าตะกร้า ปลาตกอุ้ยตัว บอกตะกร้า ตะกร้ามา ปุ๊บปุ๊บตะกร้ามาเลยปุ๊บ หาไม่ไหมฮะ เฮ้ย พี่พี่พี่ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาไหม เฮ้ย โอ้ย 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 ดิ้น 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 ดิ้นแล้ว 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 โอ้ย เฮ้ย โอ้ ได้หอยมุก โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ ถือตะกร้า ไปเฮา ไปเผาปลากันเฮา ตรงนี้นะครับ ไปเผาปลากันนะครับ ปลาไม่ตาบอดนะครับ ปลาดีๆ ไป สาหร่ายทะเลครับ อ๋อ สาหร่ายทะเล ไป ครับ ช่วงหมักปลาอยู่นะครับ ตอนนี้เราจับกันมาได้สดๆ ครับ ดูมันดิ้น มันดิ้น ใส่เตาเลยครับ ปึ้ง โอ้ ลืมตะไคร้ เอาตะไคร้ใส่ด้วยครับ ปึ้ง โอ้ย เพื่อความคาว
สาหร่ายวากามิ
ลดความคาว ไป แล้วก็ตอนนี้ปลาก็อยู่ในเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเผาอีปลากันอยู่ เราตัดกันไปที่ปลาสุกแล้วนะครับ ไป หลังจากที่เอาปลาลงเตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เอาปลามาเผาเสร็จแล้ว สุกแล้วนะครับ ก็เอาปลาขึ้นจากเตามาที่จาน นี่ขาดไม่ได้ ตะไคร้ลดความคาว โอ้ เราหาเองนะครับ หาเองเด้อนี่ ใจบ่ อ่ะ ปั๊บ โอ้ มีผักกาดครับ ขนมเส้น ตำกุ้ง ผักบุ้ง แล้วก็มีน้ำจิ้มปลาเผานะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ขาดไม่ได้ ปลาครับผม มาเด้อ กินข้าว สีกเปลือกเนื้อปลาออก สี่ตัว นี่ปลา มาเด้อ กินข้าว ผักกาดครับ ครับหลาย น้ำจิ้มปลาเผานะครับ ขนมเส้นครับ ขนมเส้น เนื้อปลาที่หามาได้แล้วก็เผาเองครับ แล้วก็ตำบักหุ่งนิดหน่อย ตามด้วยน้ำจิ้มครับ ยั่วๆ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับต้นตาลจอมป่วนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ